ก็กราบสวีดัสสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง klui FM กันอีกเช่นเคยนะฮะผมอยู่กับเกม ROV นะครับผมวัยรุ่นนะฮะผมก็ผมไปอ่านคอมเมนต์มาเนี่ยคือแบบว่า มีแต่คนว่าผมแบบว่าผมลืมแก่ครับโอเคตอนไหนแบงค์กันแหละ ก็ผมได้ไปอ่านคอมเมนต์มานะครับผมมีแบบว่าพี่ชายคนนึงนะครับผมเขาคอมเมนต์บอกผมว่าอะไรวะ คลิปผมอะดูฮาเท่านั้นนะฮะผมดูเอาสาระไม่ได้นะฮะผมก็มันก็ตามจริงนั่นแหละครับผมคลิปไหนผมถ้าผมทำฮาผมก็จะทำฮานะครับผมเพราะว่าผมนี่ไม่มีสาระครับผมเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะมีสาระกว่าผมนะครับผมโอเคก็เขาบอกว่าอะไรวะผมเล่นถึงแรงคอมถึงพูดได้นะฮะผมโอ้โหพี่นี่ดูถูกผมเกินไปซะแล้วพี่ชาย เห็นผมติดเล่นแบบเนี้ยบางทีผมก็แบบไต่แรงจริงๆจังๆอยู่นะครับผมแต่แบบไม่ค่อยได้ไต่ขนาดนั้นนะพี่ชายใหญ่โอเคเขาบอกว่าผมเล่นถึงแรงคอมถึงพูดได้ ผมดูแล้ว เล่นกันไม่โหดเลยนึกสงสัยเหมือนไม่เกินแรงไดมอนด์โอ้โห เจ็บใจจริงๆ โอ้พี่ชายใหญ่พี่ชายก็พูดผมเกินไปมาพี่ชายใหญ่ ก็ผมก็อยู่ rank Commander 2นะครับตอนนี้พี่ชายใหญ่นะครับผมก็พยายามจะดันขึ้นคอนอยู่นะครับผมแต่แบบเวลาไม่มีนะครับผมตอนนี้โอเคก็ผมจะฝากบอกพี่ชายนะครับผมมาแบกผมหน่อยแล้วกันนะครับพี่ชายใหญ่ผมอยากขึ้นแรงๆไปพร้อมพี่ชายใหญ่นะครับผมโอเคอย่าลืมมาแบกผมด้วยในเพจนะครับผมโอเคก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับผมดูกันไปนะครับผมก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ rank Commander 2นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นโชว์ step ไก่กากให้ดูแล้วกันนะครับผมก็คลิปนี้เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับผมว่า rank Commander ผมขึ้นมาด้วยน้ำเมือกน้ำตัวเองหรือเปล่านะครับผมหรือให้ท่านผู้ชมท่านคนอื่นแบกนะครับผมหรือรับปั๊ม rank เองอะไรเงี้ยนะครับผมก็เล่นเองนะครับผมไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับผมเขาโอ้โหเขาให้ผมเป็น sup นะครับผมเขาให้ผมเล่นเป็น support นั่นเองนะครับผมก็จัดไปนะครับผมเล่นได้อยู่แล้วนะครับผมแต่อาจจะเล่นไม่ตึงนิดนึงนะครับผมเขาเอาโตโร่ฝั่งเราเขาเอาโตโร่ของผมไปแล้วนั่นเองนะครับผมเลยจะเลือกเป็นเคสแล้วกันนะครับวัยรุ่นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับผมมาครับผมตอนนี้เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเคสแบบตัวฟรีผมนะครับผมมาผมออกล้างดีไหมครับเนี่ยคนดูครับผมออกของไม่เป็นนะครับเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะออกอะไรเหมือนกันนะครับผมติดตลกไปหน่อยนะครับผม ออกล้างแล้วกันนะครับผม ไปล้างตัวไหนวะกูออกไปล้างตัวไหนวะผมออกล้างไปตัวไหนเนี่ยล้างตัวโลแล้วกันเนาะมา จังหวะนี้ ไปครับผม เรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้อาจจะแบบไม่ได้ติดตลกนิดนึงแล้วกันนะครับผมโอเค โอ้ยเวฟ buff แดงผมโดนเวทว่ะครับผมจังหวะนี้เฮ้ย buff แดงครับผมต้องยืนรอให้เขาก่อนนะครับผมให้เขาเวทให้ได้นะครับผมโอเค เฮ้ยมันไปว่ะมันไปว่ะ เชียเพื่อนเราได้ครับผมสวยครับผมถอยถอยถอยเพื่อนถอย แตกไหมวะยังเนาะโอเค กลับมากลับมา โอเคสวยครับสวย โอ้โหมันมากันตึมเลยมันมากันตึมเลยเดี๋ยวไปไม่ โอ้โห โอเคครับผมปล่อยไปก่อนครับปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนเพื่อนเราไม่พร้อมจริง โอเคโอเคโอเคป้อมบนกู ป้อมบนผมมาแล้วจ้าป้อมบนจ๋ารอสักครู่นะจ้าป้อมบนจ๋าตึงจัดอุ้ยจริงนะผมเกมนี้คือแบบเขาดุดันมากนะครับผมดุดันไม่เกรงใจใคร กูแพ้แน่ๆเกมนี้ แล้วคุณรู้ก็จะว่าผมไก่อีกครับ เสียใจ โอเคช่างมัน สวย สวย เอ้ยเซลฟิตตายครับผมเซลฟิตฝั่งมันตายครับผมเฮียผมตายแน่ๆเลยฮึบ โอเค ulti มาแล้วครับผมจังหวะนี้ เพื่อนเราพร้อม ulti มา เข้าดิเพื่อนเข้าดิเพื่อนเข้าดิเพื่อนโอ้ยไม่มีโอเลือดก็เต็มไม่เข้าสักคนวะ หรือกูปวดมั่วเกินสวยคีล่าผมเก็บหมดสวย มันเป็นเพราะผมแน่ๆเลยครับเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยหยอกหยอกนะครับผม ตรงนี้แตกไหมเรียบร้อยเก็บหมดครับเพื่อนเราเอามังกรต่อเลยได้ไหมเพื่อนเลือดพร้อมไหม เลือดพร้อมไหมเดี๋ยวกูไปเสริม สำคัญมันตายอยู่ อ๋อครับเขาไม่เอาครับผม ปั๊บถอยไปถอยไปมาทำไมมาทำไม มาทำไมให้อายบ้านนานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา ถ้าพร้อมเปิดสกิดมาได้ทุกเมื่อเพื่อนจัดไป นี่ แปะ ไปเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อนครับจังหวะนี้เอา โดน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 ผมโดนว่ะ คือมันเล่นใหญ่เลยพวกนี้นะครับผมเกินไปเกินไปไม่ถึงค่อยหรอกโอ้ถึงอยู่เราโดนกดเลนอย่างหนักครับผมตอนนี้ครับผม เลนอื่นต้องรีบทำเลนแล้วครับผมจังหวะนี้มันอยู่บน3เลยครับผม คือที่อื่นต้องแบบรีบทำเลนซะแล้วครับผม อุ้ยแหลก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 เราแหลกมากเลย เฮ้ยผมแหลกมากเลยครับคุณดู ไอ้เหี้ยผมโคตรแหลกเลยตอนนี้ โอ้เน็ตปิงจัดเลย เดี๋ยวเปิดให้มันออกไปก่อนนะครับผมอันนี้ ผมไม่สวยเคลียร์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  โอเคโอเคเคลียร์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 ไม่เคลียร์อยู่ไม่ได้จริงนะตอนนี้ สวยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ขออนุญาตกลับบ้านก่อนเพื่อน โอเคนะครับผมไปขออนุญาตเปลี่ยนเน็ตก่อนแล้วกันนะครับคุณดูครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหแบบคือเราโดนกดเลนอย่างมากเลยตอนนี้ครับผมเลนบนเรานะครับผมคือแบบโดนกดจัดไอ้เหี้ย โอ้โหคือเขาทำเลนแต่เลนล่างกันนะครับผมไม่มีโอกาสไปขึ้นเลนบนเลยว่ะ
An ally has been defeated.
ถอยไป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 
Your team has destroyed a tower.
ถอยไปถอยไปสวย โอเค โอเคครับผมยังได้อยู่เราแม่งเอ้ยมึงทำกูเกินไปแล้วมึงทำกูเกินไป แหวนแตกสวยฮ่าแหวนแตกเคสเสยเลยเคลียร์คลิปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปเข้าป้อม เฮ้ยเคลียร์คลิปช้าออกมา
Enemy has been defeated.
สวย โอเค เอามังกรได้นะเพื่อนเอาจริงๆมาดิมาดิมาดิสวยกูได้มังกร <laughs> ฮ่าฮ่าสวยสวยแตก อึ๊บสวยได้ต่อได้ต่อได้ต่อจริงหมดสวยไอ้เหี้ย เคสเก็บหมดครับผมเคสเก็บหมดเดี๋ยวขอของก่อนแล้วกันนะครับผมออก อันนี้ก่อนแล้วกัน กูมีแตกกูแตกกูแตกกูแตก
Ally has been
เปิดไปก่อนนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวรอกันโอเคเพื่อนเรามาละ
double kill.
แปะ แปะมึงมาทำไมป้อมยิงมึงนะกูบอกไว้ก่อนป้อมยิงมึงนะมึงมาทำไมแตกไหมโอ้โหไม่แตกว่ะเพื่อน ถอยกันได้ไหมเนี่ยครับผม ไม่ใช่มันมา เซลฟิชอยู่ในพุ่มนี้ครับผมเซลฟิชอยู่ในพุ่มนี้ถอยก่อนเพื่อนกูว่าเราต้องปล่อยป้อมแตกแน่ๆเลยว่ะเฮ้ยตรงเนี้ยนะครับผมคือโดนกดจัดครับผมบริเวณบนเรานะครับผม
Your tower has been destroyed.
8 วิเพื่อน อันตีกูมา เพื่อนขอกำลังสนับสนุนหน่อยเพื่อนเอ้ยกูไม่ได้เตือนผมไม่ได้เดินตาม carry มาตอนเนี้ยไม่ใช่ได้หรอกนะครับผม
Destroyed a tower.
เชียร์แล้วไงคือ carry เข้าไปตรงกลางเลยผมกันป้อมคนเดียวประเด็นไม่มี damage ให้กันป้อมนั่นประเด็นคือประเด็นตอนเนี้ย ไม่ใช่ได้หรอกเรียบร้อยครับผมแล้วเข้ามาช้ากันเลยครับผม เรียบร้อยแตกครับผมไปแตก ป้อมก็ไม่กันนะเพื่อนเนาะ ใจเย็นนะเพื่อนนะใจเย็นนะเพื่อนนะเรารู้ว่าเราถึง2คนแต่กูไม่มี damage เลยครับผมจริงคือผมไม่มี damage เลยเกมนี้
Onslaught.
เคบนเราได้แล้วครับผมเขาจะเอา dark นะครับ เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้ไปเลยไปเลยไปเอา dark เลยเพื่อนเอา dark เลย สวยทาร่ามา โอ้มันไม่เอานี่หว่ามันจะไปเวทเหรอมึงแหลมจังวะเพื่อน โอ้โห คนแหลมเลยอันนี้ผม โอ้ยวิ่งไป โอเคสวย เปิดให้
Your tower has been destroyed.
แปะแปะ แปะ แปะไว้เปิดล้าง แปะแปะแตกหนึ่งรอเร็วได้ต่อเพื่อนสวยสวยเลยสวยเลยทาร่าผมแตกทาร่าผมแตกโอ้ยเชี่ยมันดูดเลือดจัดเลยอ้าโอ้ย ไอ้เหี้ยไปไหนวะ carry ผม เกินไปว่ะ carry ผมมันจะไปฟาร์มอย่างเดียวเลยเย้ยผมก็ไม่ได้ดูแบบ carry ไงว่า carry อยู่กับเราหรือเปล่านะเมื่อกี้นี้ จังหวะนี้เกมคือแบบเราแบบโดนกดตามแล้วครับผมจังหวะต้นเกมเราได้นะครับผมเราเริ่มเสียแล้วครับตอนนี้ กูเปิดตันให้เอาดิ เออสวยสวย ถอยได้ถอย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 ได้ถอยถอยได้ถอยก่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น สวยครับสวยเฮ้ยมันมาครับผมแต่ ulti กูยังไม่พร้อมมาตอนนี้เพื่อนเฮ้ย สวยแต่ได้อยู่โตโล ตีโตโลก่อนจังหวะนี้ยังไงเพื่อนผม กลับไปก่อนครับผมกลับไปก่อนกลัวของแท้งถึกๆเลยแล้วกันนะครับผมไม่ออกเชียร์ได้แล้วครับผมออกของไม่เป็นจังหวะนี้ออกแม่งถึกๆเลยแล้วกัน โอ้ยรอเลี้ยวมา โอ้โหไอ้เหี้ย แปะไม่ทันมาเพื่อนไอ้สัตว์เอ้ยไม่มีกูไม่มี damage โอ้โหคือแบบตอนนี้คือเราโดนกดจัดตอนนี้นะครับผม กูเคลียร์ wave ไหนก่อนได้บ้างเนี่ย กูเคลียร์ wave กลางแล้วกันนะครับผม wave กลางสำคัญสุด มา เคลียร์บนให้หน่อยเพื่อนโอ้ยเชิญตีก็ไม่คลิปก็ไม่เข้า โอเค ได้อยู่ครับ โอ้โห โอ้โหมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วใจเย็นเพื่อน ulti กูยังไม่พร้อมเลยเพื่อน ไปแดงไปแดงขอรีเลือดก่อนขอรีเลือดก่อนมึงดูแทงก็ดิเพื่อน เราจะแพ้เกมนะครับเนี่ย มาใจเย็นเดี๋ยวเราเปิด ulti ก่อน โอเค damage มี carry อยู่ คลิปเข้าครับผมคลิปเข้า ยังไงตอนนี้คือเกมเราโดนกดจัดครับผมเกมเราครับผมตอนนี้ เปิด เปียแตกไหมเอามันสวยได้ต่อได้ต่อ เฮ้ยเชื่อนี่ผมโดนล้วง เฮ้ยเชื่อเพื่อนเราไม่ตายครับเราต้องถอยแล้วครับผม ปล่อยกีฬามา เอามันเพื่อนกีฬาเพื่อน เอามันดิสวยจะแตกอยู่แล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนก็ได้ถอยก่อนก็ได้ ถอยเลยถอยเลยถอยเลยเซลฟิตเซลฟิตเอ้ยทาร่าเดี๋ยวนี้ไงทาร่าผม
Your tower has
เรียบร้อยนะครับผมไอ้ชิ้นนี่โดนล้วงคาป้อม นะครับผม carry ผมโดนล้วงคาป้อมใครไม่ได้ขอยอมแพ้อย่างเดียววันนี้เฮ้ย
Double kill.
7 วิ ulti มาเพื่อน ไปชิปกลางแม่งเข้าตอนนั้น ไปเอาโตโร่บ้านมึงเอาไปเอาโตโร่ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะเอาแทงเขาก่อนบ้าเปล่าวะ โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรแรง
Double kill.
แบบแรงจัดๆออกกันเวทด่วนเลย ไอ้เหี้ยแบบอย่างแรงเลยนะฝั่งตรงข้ามนะครับผมโอ้โหผมไม่รอดแน่ๆเลยตอนนี้ กูสุดชีวิตแล้วเพื่อนกูแทงสุดชีวิตแล้ว
You have been defeated.
เราแพ้ผมไปเล่น เอรันดอร์ผมไม่ทำอะไรเลยเกมเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้เลยเอรันดอร์ผมมานี่แหละครับผมก็มาโชว์ step ไก่ให้พี่ดูแล้วนะครับผมก็เล่นได้ซ้ำนี้แหละครับพี่ชายใหญ่นะครับผมขึ้นหรือลงก็ไม่ได้ซีเรียสผมนะครับผมก็แบบเล่นเอามันๆหนุกๆนะครับผม โอเคก็พี่ชายถ้าพี่ชายตึงก็มาแบกผมได้นะครับผมเนี่ยผมจะตก rank Commander 2แล้วนะพี่ชายใหญ่ นะครับผมฝากพี่ชายมาแบก rank ผมด้วยนะครับผมเป็น MVP ด้วยเกมนี้เป็นยังไง MVP ผู้แพ้นะผมก็ไม่ได้ดีใจเช่นหรอกกูอยากชนะโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคนดูครับผมเดี๋ยวแบบว่าคลิปกดตีน ROV นะครับผมคลิปกับว่าจะเล่นเป็นตัวอะไรนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเราคลิปนี้บ๊ายบาย